ยักษ์ใหญ่เชเก้าศูนย์สวัสดีพี่เพื่อนๆนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ วันนี้เจ้ายักษ์ของเราก็ไม่ได้ออกงานนะคะหยุดค่ะพี่ขับหยุดงาน วันนี้เราก็เลยตามมาดูนี่เจ้าแขนยาวตัวเล็กนะคะ ตัวนี้หกศูนย์นะคะ นี่กำลังกวาดใหญ่เลย กวาดจากเอ่อเมื่อวานฝั่งนู้นไปแล้วแต่วันนี้ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็เรียบร้อยแล้วเหลือตรงกลางนะคะ ตรงนี้ กวาดเสร็จเขาจะอ่าโกกบฝัง เอ่อขุดแล้วก็ฝังนะคะนี่ดูกวาด นี่นะคะ ความน่ารักของเจ้าตัวเล็ก เห็นนะคะ น่ารักมาก วันนี้ก็น่าจะไม่เสร็จนะคะต้องพรุ่งนี้เพราะว่านี่ยังเหลือตั้งเยอะนะคะ ตรงนี้นะคะเหลือเยอะเลยนะนี่นะคะ ดูความเยอะนะคะ บอกตรงๆค่ะแบบเนี้ย เหมือนกับที่ที่เขาเช่าที่นะตรงเนี้ยเช่าที่ เช่าที่จะปลูกผักปลูกอ่า ข้าวโพดกับมะละกอนะคะ มีบ่อน้ำมีเรียบร้อยแล้ว ตอนแรก เขา จะให้เจ้ายักษ์ของเรามากวาด แต่เราบอกว่าเออเราคุยกับเขาเราบอกว่าเจ้ายักษ์ของเราเนี่ยกวาดได้นะแต่ใช้เวลามากเลย แล้วก็ คือ ต้องไปกองข้างหลังอ่ะ แล้วก็ที่ก็จะเสียไปเยอะ แต่ถ้าใช้แมคโครอ่ะ เขาจะเรียบร้อยกว่าเราเยอะ เรียบร้อยกว่าเจ้ายักษ์เยอะนะคะเพราะเจ้ายักษ์เวลากวาดอ่ะ คือมันจะเป็นดินมันจะเป็นแบบเป็นนี่ใช่ป่ะคะ แล้วก็ดินมันก็จะกองไปกวาด ต้นไม้พวกนี้ล้มได้สบายค่ะ กวาดได้ แต่เสียเวลาเยอะ อย่างเจ้าตัวเล็กตัวนี้นะคะ เจ็ดร้อยค่ะชั่วโมงหนึ่ง ของเราห้าร้อยห้าสิบ ในการคำนวณนะคะ เราก็บอกแล้วว่า เออ ใช้แมคโครดีกว่าค่ะ จะเรียบร้อยกว่าเราเยอะ เห็นนะคะ แต่ถ้าเขาเจ้าของคนเช่าเขาจะดื้อใช่ไหม จะเอาเราเราก็ไม่ว่า <laughs> จะให้เราเราทำเราก็ไม่ว่านะ แต่ว่าจริงๆอ่ะเราก็เสนอก่อนเลยค่ะว่าเออ ใช้แมคโครดีกว่าค่ะ นะจริงๆที่ที่เช่าสวนตรงเนี้ยลุงที่เช่าสวนเนี้ยแกบอกว่าแกจะเอาตัวใหญ่กว่านี้แต่เขาไม่ว่างได้ตัวนี้มา เจ้าแขนยาวตัวเล็กเนี่ยนะคะมา ดูค่ะ ว้าวว้าวว้าว เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเราเขามาอ่าทำให้เราทำงานใช่ไหมคะ เราก็จะถามมาก่อนเราดูพื้นที่ก่อนว่าเออมันเหมาะสมไหมมันอะไรไหม ถ้าคุณยังจะให้เราทำเราก็จะทำ <laughs> แต่ในเราเราจะบอกเขาก่อน คือถ้ารกๆแบบนี้นะคะ ถ้าเทียบกับ ใช้รถไถกับใช้แมคโครเนี่ย ใช้แมคโครดีกว่าค่ะ แล้วแปลงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเขาใช้แมคโครเสร็จ เราก็จะเอาเจ้ายักษ์เรามาลงเจ็ดจานแล้วก็สามจานนะคะ นู่น เพื่อนขับไง เพื่อนขับเนี่ยอายุสักอะไรอ่ะ น่าจะสามสิบนิดๆนู่นนะคะ กวาดอะกวาด เขาจะกวาดกองกองไว้ข้างๆแล้วเดี๋ยวเขาก็จะ ไปรวมกันทีเดียวนะคะ นี่ดูไหมคะเรียบร้อยเลยนะข้างๆนี้ บอกตรงนะคะ ถ้าเป็นเจ้ายักษ์ของเราอะ แบบเนี้ย อาทิตย์หนึ่งก็ไม่น่าเสร็จ ดูค่ะ ดูต้นไม้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แดดร้อนมากวันนี้ อันนี้ช่วงบ่ายนะคะ แล้วนี่ขวดก็เยอะนะ เนี่ยนะ ขยะอะไรก็ทิ้งนี่นะคะ นี่ค่ะ เห็นเต็มๆแล้วนะคะ ตรงกลาง นี่ตรงกลางนะคะ เดี๋ยวข้างๆเนี่ยเขาจะกวาดแล้วเขาจะฝังนะคะ เขาขุดฝัง บอกตรงค่ะ อยากได้งานก็อยากได้งานนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงเราต้องบอกคุยกับเจ้าของที่คุยกับคนเช่าอะไรเรียบร้อยว่าเออของเราอ่ะมันจะช้ามันจะเสียเวลา เราจะไม่สามารถที่จะ ขุดกลบให้เขาได้อะไรเงี้ย ถ้าเขารับได้ก็รับ แต่เขาไม่ได้เหมือนกับเจ้าที่ที่ตรงเนี้ยค่ะ เขาก็โอเค เชื่อเรา ว่า <chuckles> เออแมคโครเถอะ มันต้นแบบเนี้ยเจ้ายักษ์ล้มได้ แต่มันก็ มันก็เหมือนแมคโครนะคะดู เราต้องยอมรับความจริงอะนะคะ เราอย่าฝืนงานทุกอย่างนะคะ นี่แมคโครกวาดเรียบร้อยแล้วเราก็ ลงทราย กระเบื้องเยอะเลยค่ะ ขวดกระเบื้องแตกค่ะดูดิแตกปากตีตาย อันนี้เจ้าตัวเล็กนะคะ เอ็กซ์ อี หกศูนย์ ดี เอ กวาดสนุกเลยค่ะ ลืมเอาหมวกมาค่ะ แดดร้อน แย่จัง นะคะ เนี่ยค่ะ ทั้งต้นส้มป่อย ต้นเดือยป้อง ต้นอะไรเยอะแยะเลยค่ะ คือรู้สึกว่าตอนแรกที่เราเคยมากวาดเนี่ยนะประมาณสามปีแล้วนะคะ เรามาไถตรงเนี้ยแปลงตรงเนี้ยค่ะไถตอนนั้นเป็นหญ้าเฉยแล้วเขาก็ทิ้งไปสามปีเพราะก็แบบไม่ได้ปลูกอะไรไม่ทำอะไรเลย มันก็เลยรกขึ้นมาขนาดนี้นะคะ ดูนะคะต้นๆ ดู นิดเดียวเอง นะคะ เมื่อเช้าเราผ่านมารอบนึงนะคะที่ผ่านมาเออเขายังไม่ได้เริ่มงานเพราะว่าเมื่อเช้าผ่านมาตั้งแต่เช้าเลย รถเจ้าแขนยาวจอดอยู่ตรงข้างหน้าเลยข้างหน้าถนนเลย ยังไม่มาถึงนี่นะคะวันนี้ก็ไม่น่าเสร็จนะคะแต่พรุ่งนี้อีกวันนึง แดดร้อนดีมากเลยค่ะ ดูนะคะแดดเปรี้ยงเลยวันนี้ ดูนะคะ คือดี้เป็นคนที่ชอบแบบ แบบเออคือรถใหญ่จริงแต่ดูเขานุ่มนวลนะคะ ทำอะไรก็แบบดู เบาๆทั้งที่ตัวใหญ่ น่ารัก เหมือนกับที่ตอนไปดูเจ้าแขนยาวที่ทำทางอะนะ อันนี้ก็กวาดมาได้เยอะแล้วนะคะเนี่ยได้เยอะแล้วนะคะ เมื่อเช้าเราเจอตรงนี้นะข้างหน้า ตรงนี้ไม่ได้เลยตรงนี้ก็ต้องกวาดเดี๋ยวก็ไปฝังกลบเอา อุ้ยมดแดงเยอะนะคะเนี่ย ไม่มีที่ร่มให้เรายืนด้วยนะคะเนี่ย บนอีกแล้ว นี่นะคะดู เจ้าแขนยาวเจ้าแขนยาว แต่เขากวาดแบบแป๊บเดียวก็ราบเรียบนะคะราบเรียบเสร็จเขาก็จะ เอาเจ้ายักษ์ของเรามาลงจานลงจานเขาก็จะปลูก มะละกอ แล้วก็จะปลูกข้าวโพด นะคะ อุ้ยมดแดงเยอะเลยค่ะ อันนี้เจ้าตัวเล็กนี่ชั่วโมงเจ็ดร้อยนะคะ นู่นนะคะ ป้ายข้างหลัง ติดต่องานได้นะคะก็บ่อย ทรัพย์นิยมนะคะ ดูค่ะ ขุดแป๊บเดียวเอง นี่นะคะ การใช้รถให้เหมาะกับงาน มันก็ดีอย่างนี้นะคะ อิจฉาพี่คนขับรถจังเลยค่ะ พี่คนขับเจ้าแขนยาวจัง เขาอยู่ในห้องแอร์ โอเคค่ะ อ๋อ ข้างหลังมีใบมีดด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราหาที่หลบแป๊บนึง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ยักษ์ใหญ่เจ็ดเก้าศูนย์ แล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะ เอ่อ ติดต่องานแฟนเพจได้นะคะ ยักษ์ใหญ่ใจดี สวัสดีค่ะ ยักษ์ใหญ่เจ็ดเก้าศูนย์ สวัสดีค่ะ